แกมานี่ มานี่
แม่ แม่ค่อยๆนะคะ พี่นาพี่ทำแบบนี้กับแม่ฉันทำไม
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้อะฮะ ใครใช้ให้แกพาแม่แก่ๆของแกมานอนในห้องฉันนะ
พี่ก็แต่งงานมีสามีไปแล้วตอนนี้ห้องนั้นก็ยังว่างอยู่ ตอนนี้แม่ฉันไม่สบาย ฉันพาแม่อยู่บ้านสักสองสามวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปฮะ
แต่เนี่ยมันบ้านน้องชายฉันและห้องนอนนั่นน่ะมันก็เป็นห้องนอนของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะให้ใครนอนหรือไม่ให้ใครนอนก็ได้ แล้วแกพาแม่แก่ๆของแกมานอนในห้องฉันเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันมาตายในห้องฉันจะทำยังไง เอ้ย อีเรานี่แกกล้าตบฉันเหรอ
ใช่ฉันตบพี่ พี่มีสิทธิ์อะไรมาเรียกจิกแม่ฉันแบบนี้ ที่ผ่านมาฉันยอมพี่มาโดยตลอด พี่ถึงได้ใจถึงขั้นมันด่าแม่ฉันแล้วก็ทำร้ายแม่ฉันแบบนี้ไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่นี่มันบ้านฉัน ตอนนั้นที่ฉันให้พี่อยู่ที่เนี่ยเพราะฉันเห็นว่าพี่ไม่มีที่อยู่ ฉันอุตส่าห์ให้ที่อยู่ที่กินมาตั้งหลายปี คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี แล้วตอนนี้พี่แต่งงานมีสามีไปแล้วอ่ะ ฉันจะเห็นพี่เข้าออกบ้านนี้เป็นว่าเล่นอยู่เลย ทำไมหรอ พี่ไม่มีบ้านให้อยู่หรอหรือว่าไม่มีที่ซุกหัวนอน
นี่แก
เสียงดังอะไรกัน เอะอะโวยวายไปถึงหน้าบ้านเลย
ไอ้หอม เมียแกเนี่ยมันพาแม่แก่ๆของมันมานอนในห้องฉัน แถมมันยังตบหน้าฉันด้วย แกต้องจัดการให้ฉันนะ
ดาว คุณเป็นเมียผม พี่นาเป็นพี่สาวผม คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่นาเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ คุณแต่งงานเป็นเมียผม คุณก็ต้องเชื่อฟังผมสิ แล้วนี่มันอะไร คุณพาแม่มาบ้านผมทำไม นี่อย่าบอกนะว่า ถ้าแม่คุณเป็นอะไรไป ผมต้องช่วยทำศพให้ด้วย
หุบปากหมาของแกไปเลยนะ แกเป็นสามีเป็นลูกเขยภาษาอะไรฮะ แม่ฉันไม่สบาย พาไปอยู่บ้านสักสองสามวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ แกอย่าลืมสิ ตอนที่แกแต่งงานเข้ามา แกก็มาแต่ตัว ไม่มีอะไรติดตัวมาแม้แต่บาทเดียว แม่ฉันยังไม่เคยรังเกียจแกเลย แถมยังให้เงินไปลงทุนตั้งก้อนนึงอ่ะ แต่ตอนนี้แม่ฉันไม่สบาย แถมยังสุขภาพไม่ค่อยดี แกกลับมารังเกียจแม่ฉันงั้นเหรอไอ้แน่ละคุณ
ผมรู้ว่าเมื่อก่อนแม่คุณดีกับผมมาก แต่ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ไปสิ
ดาว แม่ว่า แม่กลับบ้านนอกดีกว่านะลูก ลูกจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ดี รีบใส่หัวกลับไปซะ
หุบปากไปเลยนะ แม่ แม่ไม่ต้องไปไหนทางนั้นนะคะ แม่กลับเข้าห้องไปพักผ่อน เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ ส่วนแกสองคนอะใส่หัวไปจากบ้านฉันซะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่เราสองคนฮะ
สิทธิ์อะไรงั้นเหรอ งั้นก็ตั้งใจฟังให้มันชัดๆนะ บ้านหลังเนี้ย ฉันเป็นคนซื้อ น้องชายแก มันคงไม่เคยบอกแกสินะ ว่าตอนที่มันมาแต่งงานกับฉันน่ะ มันมาแต่ตัว ไม่มีอะไรติดตัวมาแม้แต่บาทเดียว แต่ฉันไม่อยากให้มันเสียหน้า ฉันเลยไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับใคร ที่ฉันให้แกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เพราะฉันเห็นว่าแกไม่มีที่ไป ฉันคิดว่าพี่น้องจะได้อยู่ด้วยกัน แกคงคิดว่าน้องชายแกเนี่ยมันรวยมากงั้นสิ ที่แท้นะ มันก็ไม่ต่างจากแมงดาตัวหนึ่งหรอก เอาสิ แกลองทำลายฉันดูสิ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ใส่หัวไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจ มันลากตัวพวกแกออกไป ไป
ผู้ใดไม่มีความกตัญญู ผู้นั้นย่อมไม่มีวันเจริญ ผู้ใดที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ชีวิตย่อมไม่มีวันตกต่ำ